ได้เวลาเวิร์บเวิร์บนี่ เราอยู่ใจกลางสุขุมวิทแล้วนะครับ อยู่ที่ร้านอะไรครับ
สวัสดีครับผมเบสบัตครับผมเบสบัต
เบสบัตนะครับ
เชิญได้นะครับเชิญได้ครับ
พี่บ๊อบบี้นะฮะ เดี๋ยวจะชงเมนูเอสเปรสโซ่นี่ by ตัวนี้เลยครับ Verb Espresso
ใส่กาแฟ 20 กรัมครับผม
ใช่แล้วอุ้ยบาร์มินิมอลมากพี่
สายดำครับสายดำ
<laughs> คุมธีมนะ
ครับเราสายดำ
ได้เวลาโชว์ศิลปะแล้วครับผม
เรียบร้อยนะครับ
20 กรัมใส่ลงไปA1 นะครับ เข้าธีมเข้า คือมันพอดีพอดีเลยอ่ะเคาน์เตอร์บาร์นี้
เกิดมาคู่กันหรือเปล่า
มันเหมาะกับที่นี่มากเลยพี่ เรียบร้อย นี่ปกติชงแต่เครื่องใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมนี่ครั้งแรกเลยครับครั้งแรกเลยครับไม่ยากอย่างที่คิดครับผม
นี่ กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้นะครับ นี่เข็มเกลี่ยนะครับ dosing ring พร้อม ความเป็น slow bar นี่มันมีเสน่ห์นะพี่
มันได้ feel ครับถ้ากดมันใช่เลยครับ
แบบ เวลาลุก ใช่เลย โอ้โห
ต้องบีบขาด้วยนะครับ ต้องพอยเท้านิดหน่อยนะครับ
<laughs> ได้นะ
เรียบร้อยครับ
โอเค โอเค
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเราก็
เติมน้ำครับ
เสิร์ฟครับ นี่ โอเค ใช้งานไม่ยาก
ง่ายมากครับง่าย
ง่ายมากครับตัวนี้
สะดวกดูดี
ลูกค้ามานั่งดูเพลินๆนะ
เป็นโชว์ได้ในระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับ
นี่วันนี้เราเรียกว่า unscale กันเดียว
ไปนะครับ
ไปเลย โอ้โห สวยงาม นี่ เวิร์บ เสียงลูกค้าจะตกใจไหมพี่
ดูดีครับเราเน้นเรียกแขกครับ
<laughs> เสียงดังนี่คืองานเขาเรียกงานเข้าละโอเค
เราต้อง เป็นเสียงเรียกแขกครับ 40 วิใช่ไหมครับคือเวลาที่สมบูรณ์
ประมาณไม่เกินครับประมาณนี้35บวกลบได้ โอ้ช็อตสวยนะ
ดูดีมีสไตล์ทีเดียว
อันสเกลอันสเกล
นี่คือ 40 แล้วเนาะ
<laughs> เวลานี้นะ
นี่ประมาณ40เป๊ะ
ใช่ครับ
นี่ครับผม
นี่คือเอสเปรสโซ่ช็อตแล้วหนึ่ง
ว้าว เอสเปรสโซ่ ของแท้ครับของแท้
ของแท้
very good
มาชิมได้ที่ไหนบอกเพื่อนๆหน่อยครับผม
มาด้วยครับเบสบัตนะครับโคเรียทาวน์สุขุมวิท 12 นะครับชั้น 3 ขึ้นลิฟต์มาชั้น
โคเรียทาวน์ ขึ้นลิฟต์จอดรถปุ๊บขึ้นลิฟต์มาได้เลย
3 ขึ้นลิฟต์มาหาเราเจอแน่นอนครับร้านเราดึงดูด
นี่ สุขุมวิททักนะครับเบสบัตโคเรียทาวน์ชั้น 3 นะครับกดลิฟต์ขึ้นมาได้เลย